งานนี้นะคะลิซ่าค่ะทำ fc สู่ขิตไปเลยนะคะ แถมเป็น fc ที่สวยซะด้วยค่ะ เธอค่ะเป็นยูทูบเบอร์นะคะ แล้วก็เป็นพรีเซนเตอร์ชาวตุรกีค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ เธอทำงานอยู่ในเกาหลีค่ะ เธอมีชื่อว่าอีเรมชิเลนะคะ งานนี้ค่ะเธอดีใจหนักมากนะ เพราะว่าไปทานอาหารค่ะที่ร้านดังร้านหนึ่ง แล้วก็ปรากฏว่าเธอก็ไปเจอลายเซ็นของน้องลิซ่าอยู่ตรงนั้นด้วยนะคะ ซึ่งเธอค่ะก็มีอาการตื่นเต้นนะเนาะดีใจแล้วก็ไปหยิบป้ายที่เขาแขวนนะคะขึ้นมาดมด้วยค่ะ แล้วก็บอกว่าโหมันหอมมากเลย มันมีกลิ่นกุหลาบด้วยค่ะ อะไรจะ crazy น้องลิซ่าขนาดนั้นนะคะ เรียกว่างานนี้ค่ะสู่ขิตกันไปเลยนะ เธอบอกว่าดีใจเนาะที่ได้เห็นลายเซ็นของน้องลิซ่าค่ะ ซึ่งใน ไอ จี Story ของเธอนะคะ ก็ถ่ายมาค่ะว่าร้านนี้ดังมากๆจริงๆนะ เพราะว่าก็มีลายเซ็นนะคะของคนดังๆค่ะ อยู่ติดอยู่เต็มผนังอย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งพอนะคะไปดูที่ชื่อร้านค่ะ แอดว่าแอดคุ้นนะ คุ้นมากๆเลยนะคะ ร้านนี้ค่ะ น่าจะเป็นร้านที่สี่สาว blackpink นะคะ เคยไปรับประทานอาหารร่วมกันค่ะ แล้วก็ถ่ายรูปเอาไว้ด้วยนะ แต่พอดีว่าแอดหาไม่เจอนะคะ ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ แต่ถ้าใครที่ตาม blackpink นานๆนะ น่าจะจำผู้ชายคนนี้ได้ดีนะคะ ที่เป็นเจ้าของร้านนะคะ ถ้าใครจำได้นะ ยังไงนะ อย่าลืมนะ ลงมาคอมเมนต์นะคะ ให้แอดได้ทราบด้วยแล้วกันเนาะ ว่าที่แอดจำเนี่ยถูกหรือเปล่านะคะ และนี่ค่ะก็เป็นบรรยากาศนะคะ ทั้งภายในแล้วก็นอกร้านนะ แอดเอามาฝากให้ดูด้วยเลยแล้วกันค่ะ ร้านนี้ก็หรูหราน่านั่งมากๆนะคะ เห็นว่าจองคิวยากซะด้วยนะคะ คุณผู้ชม แล้วก็นี่ก็เป็นเมนูอาหารต่างๆค่ะ ที่เป็น signature ของร้านเขานะคะ ก็เอามาฝากให้ได้ดูด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ก็ร้านนี้ค่ะน้องลิซ่าเนาะเคยไปนั่งด้วยนะคะ แหมถ้ามีโอกาสเราได้ไปนั่งที่นี่ได้เห็นลายเซ็นของน้องลิซ่านะคะ แบบยูทูบเบอร์คนนี้นะคงจะฟินไม่น้อยเลยค่ะก็มาอัปเดตข่าวสารกันนะคะ เห็นเธอมาอัปใน ไอ จี Story ค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า